สำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือเรื่องตัวกลางเรขาคณิตค่ะ ลักษณะของโจทย์ที่จะต้องใช้เรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นโจทย์ที่เขาจะให้อ่าพจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สามมาค่ะ เขาจะให้มาเนาะ แล้วก็ตัวตรงกลางอะค่ะ จะเว้นเอาไว้ แล้วก็จะถามว่ามันคืออะไรเมื่อสามตัวนี้อะค่ะ เรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตนะคะ คราวนี้เขาบอกว่ามันมีสูตรที่ใช้ในการหานะคะ ตัวกลางเรขาคณิตระหว่างพจน์ A กับพจน์ B นะคะ หาได้จากสูตรบวกลบ square root A คูณ B นะคะ ซึ่งที่มาของสูตรนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เริ่มต้นจากถ้าครูให้พจน์แรกเป็น A เนาะ พจน์สุดท้ายเป็น B นะคะ พจน์ตรงกลางครูสมมุติให้เป็น x นะคะ เราจะมาหา x ตัวนี้กันนะคะว่า x ตัวนี้คืออะไรเนาะโอเค อันนี้เขาให้มานะคะ อันนี้ให้ แล้วก็อันนี้ก็ให้มา โอเคนะคะ คราวนี้ค่ะ เราทราบว่าถ้ามันเป็นลำดับเรขาคณิตใช่ไหม มันจะต้องมีอัตราส่วนร่วมที่เท่ากันตลอดลำดับเลยนะคะ เพราะฉะนั้น r ก็ต้องเท่ากับ r ค่ะ อัตราส่วนร่วมเนาะ r ตัวแรกครูจะหาจากนะคะ จับตัวที่สองค่ะ หารด้วยตัวที่หนึ่ง r อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเอาตัวที่สามค่ะ หารด้วยตัวที่สอง จากนั้นนะคะ ครูก็จะคูณไขว้นะคะ คูณไขว้ ครูจะได้เป็น x คูณ x นะคะ เท่ากับ a คูณกับ b ค่ะ x คูณ x นะคะ ก็คือได้ x กำลังสองนะคะ คราวนี้เราต้องมาแก้สมการค่ะว่า x เราคืออะไรนะคะ วิธีการแก้ก็คือถ้ายกกำลังสองอยู่ใช่ไหม มันก็จะมีค่าเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็น square root เอ บี นะคะ คราวนี้แล้วทำไมถึงมีบวกลบล่ะ ก็อย่างที่เราทราบนะคะว่า x กำลังสองอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าคำตอบเป็นบวกยกกำลังสองก็ได้บวก คำตอบเป็นลบยกกำลังสองก็ได้บวกค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีสองคำตอบนะคะ บวกลบ square root เอ บี ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่ามีหกกับยี่สิบสี่นะคะ เป็นพจน์สองพจน์เนาะนะคะ จงหาพจน์ที่อยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะคะ ใช้สูตรได้เลยค่ะอ่า A ของเราก็คือตัวแรกนะคะ A คือตัวแรก B คือตัวสุดท้ายเนาะ ที่โจทย์ให้มาคูณกันนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ หกคูณยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ หกคูณยี่สิบสี่ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือ สิบสองคูณสิบสอง ใช่ไหมคะ ก็รากที่สองก็จะถอดออกมาได้ตัวหนึ่งเนาะ ก็ตอบบวกลบสิบสองค่ะ สรุปนะคะ ตัวกลางที่อยู่ระหว่างสองพจน์นี้ก็คือ บวกลบสิบสองนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ สิบห้า ค่ะ จงหาพจน์ที่อยู่ระหว่าง ห้า และ ยี่สิบ ค่ะ ให้เป็น x เนาะ ใช้สูตรตัวกลางเรขาคณิตเหมือนเดิมค่ะ x ก็จะเท่ากับบวกลบ square root a คูณ b a คือตัวแรก b คือตัวสุดท้ายเนาะ ห้าสิบคูณยี่สิบ ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยนะคะ อ่า หนึ่งร้อยก็เป็นอะไรคูณกันคะ หนึ่งร้อย ที่เหมือนกันสองตัว ก็คือ สิบคูณสิบ เนาะ ก็ถอดออกมาได้เป็น สิบ นั่นเองค่ะ ก็ตอบค่ะ พจน์ที่อยู่ระหว่างสองพจน์นี้นะคะ ก็คือบวกลบสิบค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ของตัวกลางเรขาคณิตนะคะ แบบง่ายๆเนาะ แบบตัวเดียวก่อนเนาะ โอเคค่ะ สาม นะคะ x แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด เนาะ โอเค ทำให้สามจำนวนนี้เรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้สูตรตัวกลางเรขาคณิตนะคะ a คือตัวแรกถูกไหมคะ b คือตัวหลัง อันนี้คูณกันได้เท่าไหร่คะ สามคูณกับยี่สิบเจ็ด ได้แปดสิบเอ็ด อ่า แปดสิบเอ็ด ก็คืออะไรคะ เก้าคูณเก้า ใช่ไหมคะ เก้าคูณเก้า เป็นรากที่สองเนาะ เป็น square root ก็จะถอดออกมาได้หนึ่งตัวนะคะ ก็ตอบ เก้า ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จำนวนที่อยู่ระหว่าง สาม กับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือบวกลบเก้านั่นเองค่ะ อ่า นะคะ ก็เดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะคะ